สวัสดีครับ ผมอุ๋ยครับ ในคลิปนี้ผมอยากจะชวนทุกคนมาคุยเกี่ยวกับประเด็นของศูนย์อีกแล้วครับ แต่จะเป็นในเรื่องของศูนย์ factorial ครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครคุ้นเคยกับคำว่า factorial มากน้อยขนาดไหนครับ สำหรับใครที่ไม่เคยคุ้นเคยนะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ factorial ตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งละกันครับ ฟังก์ชันนี้อาจจะมองเป็นเหมือนเป็นกล่องกล่องหนึ่งก็แล้วกันครับ ที่เราใส่ค่าอะไรไปก็ตามนะครับ มันจะส่งค่าอะไรบางอย่างออกมานะฮะ ซึ่งค่าที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันมีความพิเศษนิดนึงว่าค่าที่เราต้องใส่เข้าไปนั้นน่ะ มันจะเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้น คำว่าจำนวนเต็มบวกตัวนี้ครับ ก็คือตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะฮะ แล้วพอเราใส่ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มบวกเข้าไปเนี่ยฮะ ไปในฟังก์ชันที่ชื่อว่า factorial ตัวเนี้ย มันก็จะให้ค่าค่าหนึ่งออกมาครับ ซึ่งมันมีวิธีการคำนวณค่าที่จะ return ออกมาเนี่ย โดยจะเป็นการคูณกันเนี่ยของจำนวนที่ลดลงทีละหนึ่งหน่วย แล้วก็คูณไปเรื่อยๆ จนมันถึงค่าหนึ่งครับ อาจจะงงไหมฮะ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ สมมุตินะผมเริ่มต้นด้วยตัว n ครับ ผมใส่ n เข้าไปในฟังก์ชันของ factorial ตัวนี้เลย ในทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็น n แล้วก็เครื่องหมายตกใจครับนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันจะนิยามไปว่ามันจะเป็นการคูณกันของค่า n คูณกับ n ลบหนึ่ง คูณกับ n ลบสอง คูณไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ลดลงไปทีละหนึ่งเรื่อยๆเลยครับ จนคูณสอง คูณหนึ่ง แล้วจบอยู่ที่เท่านั้นเลยฮะ สมมุตินะครับ เพื่อเห็นภาพ ผมขอแทน n เนี่ยเป็น สี่ ผมก็จะได้ว่า สี่ factorial จะเท่ากับ สี่ คูณ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง หรือถ้าเกิดเราตั้งใจที่จะคำนวณออกมาเป็นตัวเลขจริงๆ เราก็จะได้ว่ามันคือ มันคือ สักครู่นะ คือ ยี่สิบสี่ ครับ โอเคไหมฮะ อืม ประมาณนี้เลย ซึ่งเราสามารถแทนค่า n ตัวเนี้ยไปเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่เป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ หลายคนอาจจะมีคำถามจนถึงจุดนี้นะครับว่า โอเค factorial มันเป็นอย่างนี้ แล้วคำถามคือ ทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงนะฮะ ตัวนี้ผมเข้าใจว่ามันเริ่มมามีบทบาทในวงการของการจัดเรียงสิ่งของครับ เป็นคอนโดมาริเอะไหมครับ จัดเรียงต่างๆ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ คือประมาณว่าอย่างนี้ครับ สมมุตินะผมมีสิ่งของอยู่ สี่ อย่างที่แตกต่างกันเลยนะฮะ แล้วผมจะมาจัดเรียงว่าอะไรมาควรจะเป็นอยู่อันดับแรก อันดับสอง อันดับสาม อันดับสี่ บ้าง ผมจะมีวิธีการจัดเรียงได้กี่รูปแบบ อืม เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเป็นอ่ะเป็น channel ผมก็ได้ ผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ มีคอนเทนต์เกี่ยวกับ board game มีคอนเทนต์เกี่ยวกับวิทยาการข้อมูล และมันก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบที่ยังไม่ได้ถูกจัดว่าเป็นอยู่ในกลุ่มไหนบ้างประมาณนี้ครับคำถามคือในหน้า channel ของผมเนี่ย ผมควรจะมีวิธีการจัดเรียงเอาคอนเทนต์รูปแบบไหนขึ้นมาวางเป็นอันดับแรกสุดครับ หรือว่ามีวิธีการจัดเรียงยังไงใน สี่ แก๊งเนี้ย จะมีวิธีการจัดเรียงได้กี่รูปแบบนะฮะ มันก็เลยเป็นที่มาของตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะว่ามันมายังไง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับเขาจะคำนวณเหมือนกับว่าจะสร้างเป็นเหมือน ผมเรียกว่าเป็น placeholder แล้วกันเหมือนแบบเป็นตัวดูไว้ก่อนจอง position ไว้ก่อนว่าสมมตินะกำลังจัดเรียง สี่ อันดับนี้ใช่ไหมครับว่าคอนเทนต์รูปแบบไหนจะควรอยู่ในลำดับไหนบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเราลองมาดูเลยครับว่าในในแต่ละลำดับเนี่ยมันเป็นอะไรได้บ้าง สมมติผมเริ่มจากลำดับแรกสุดเลยแล้วกัน โอเคคอนเทนต์รูปแบบไหนล่ะที่จะเอามาไว้ในอันดับแรกสุดบ้าง ตอนนี้ในในทางเลือกที่ผมมีทั้งหมดนะตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ ทางเลือกด้วยกันครับ ว่าจะไปเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ board game หรือว่าวิทยาการข้อมูลดี หรือว่าจะเป็นคอนเทนต์ที่ยังไม่ถูกจัดกลุ่มนะ มาใส่ในเป็นเหมือนโชว์อันดับแรกสุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมบอกจำนวนที่ผมเลือกได้ตอนนี้ผมมีอยู่ สี่ ทางเลือกด้วยกันครับ โอเคไหมครับอ่ะแล้วสมมุติผมก็สุ่มหยิบไปสักตัวหนึ่งไปแล้วกันนะฮะ ผมก็เลยเหลือตอนนี้ผมเหลือ สาม ทางเลือกที่เป็นไปได้แล้วครับ นั่นก็เลยกลายเป็นว่า ผมมีแค่ สาม ทางเลือกเท่านั้น ที่จะมาใส่ในคอนเทนต์ที่อยู่ในอันดับที่ สอง ของ Channel ของผมนั่นเองนะฮะ แล้วสมมุติว่าผมก็เลือกอะไรไปสักอย่างหนึ่งใน หนึ่งในสาม ที่มันเหลืออยู่เนี่ยแหละ นั่นก็เลยกลายเป็นว่าผมอ่ะก็เหลืออยู่ สอง ทางเลือกแล้วใช่ไหมครับ มันก็กลายเป็นว่าแล้วคอนเทนต์ที่อยู่อันดับสามเนี่ย ผมจะใส่อะไรดี ผมก็เลยเลือกได้แค่หนึ่งในสองอันนี้แหละ ผมก็เลยเลือกไปสักอันหนึ่งแล้วกัน แล้วตอนนี้มันเหลืออันสุดท้ายครับ เพราะฉะนั้นอันสุดท้ายที่เหลืออยู่เนี่ย มันก็ลงล็อกแค่ว่ามันต้องอยู่เป็นอันดับสุดท้ายของ Channel นี้นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราลองรวมแก๊งของลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ มันจะกลายเป็นว่าผมมีอยู่ สี่ ทางเลือกนะ ที่จะมาใส่เป็นคอนเทนต์ที่อยู่อันดับหนึ่ง มีอยู่ สาม ทางเลือกนะ ที่จะเป็นคอนเทนต์อันดับสอง และมีอยู่ สอง ทางเลือกที่จะเป็นคอนเทนต์อันดับสาม อันสุดท้ายก็คือเป็นมีแค่หนึ่งทางเลือกเท่านั้นเองนะฮะ ทีนี้มันจะมีเหมือนกฎการนับบางอย่างเนี่ยครับ ที่ว่าถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทันทีนะครับ การที่เราจะมารวมกันได้เนี่ย เราต้องรวมด้วยการใช้การคูณกันครับ นั่นแปลว่าทางเลือกทั้งหมดที่เป็นไปได้เนี่ย มันจะเท่ากับว่าผมนำสี่ นำสาม นำสอง นำหนึ่งเนี่ยครับ มาคูณกันทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นผมก็สามารถเขียนได้ว่า สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง ซึ่งมันจะเท่ากับทางเลือกที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่ผมจะสามารถมาจัดเรียงสิ่งของทั้งสี่อย่างนี้ได้ครับ จะเห็นตรงนี้ครับว่าสมมุตินะผมขยายจำนวนจากสี่เนี่ยเป็นสมมติเป็น สิบเก้า บ้าง คำถามคือถ้าเกิดต้องให้มานั่งเขียน สิบเก้าคูณสิบแปดคูณสิบเจ็ด คูณไปเรื่อยๆเนี่ยมันยาวครับ เราก็เลยคิดค้น notation หนึ่งมาเป็น factorial หรือว่าเครื่องหมายตกใจนี่แหละ เพื่อไว้ลดระยะเวลาในการเขียน แล้วก็ทำให้ expression ต่างๆ มันกระชับมากขึ้นครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าตัวของ factorial เนี้ยมันถึงมีความสำคัญ แล้วก็เกิดจากพวกการจัดเรียงสิ่งของต่างๆ นี่เอง แต่นั่นทั้งหมดเนี่ยมัน ไม่ใช่เนื้อหาหลักของคลิปนี้หรือเปล่า เพราะว่าเรากำลังพูดถึงว่าแล้ว zero factorial หรือว่า ศูนย์ factorial เนี่ยควรจะมีค่าเท่าไหร่ดีนะครับ คำถามนี้ผมคิดว่า คุณผู้ฟังพอทราบไหมครับว่า ศูนย์ factorial ควรจะมีค่าเท่าไหร่ดี ลองลองทายมาได้นะครับ แต่คืออย่างนี้ครับ ก่อนหน้าที่เราจะตอบคำถามนี้ ผมคิดว่าเราควรจะต้องตั้งคำถามกันก่อนว่า ทำไมเราถึงสนใจ ศูนย์ factorial ด้วย เพราะว่าตอนแรกสุดเลยผมบอกว่า factorial เนี่ยมันจะรับค่าของจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะ แต่ศูนย์เนี่ยมันไม่ใช่จำนวนเต็มบวกนี่ ทำไมเราถึงสนใจค่า ศูนย์ factorial เป็นพิเศษล่ะ ใช่ไหมครับ เพราะว่าศูนย์มันมันไม่ใช่จำนวนเต็มบวกอะมันไม่ได้อยู่ใน scope ของฟังก์ชันนี้อยู่แล้ว แล้วทำไมเราต้องสนใจมันด้วย คือมันมีประเด็นนิดนึงครับ จากการที่เรานิยาม factorial เนี่ยครับว่า n factorial เท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสองแล้วคูณไปเรื่อยจนถึงหนึ่งใช่ไหมครับ มันก็เลยมีคนเริ่มขี้เกียจเขียนการคูณนี้ละ ก็เลยเขียนบอกว่า n factorial เนี่ยเท่ากับ n คูณกับ n ลบหนึ่งแล้วก็ค่อยมาใส่ factorial อีกทีหนึ่งครับ โอเคไหมครับจังหวะนี้ ทีนี้ตัวเลขทั้งหมดเนี่ยครับที่เกิดขึ้นถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าค่า n เป็นอะไรนะครับ แต่เรามั่นใจได้แน่ ๆ ว่า n ตัวเนี้ยไม่ใช่ศูนย์แน่นอน เพราะมันเป็นจำนวนเต็มบวก เพราะฉะนั้นแล้วเราจะหาร n ทั้งสองข้างของสมการนี้ครับ ซึ่งพอเรามั่นใจได้ว่า n มันไม่ใช่ศูนย์ใช่ไหมครับ การหารด้วยศูนย์ตรงนี้มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดการหารด้วยศูนย์มีค่ามันจะ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นครับ ซึ่งสามารถไปติดตามต่อได้ในคลิปนี้ครับที่ผมจะแปะไว้มุมขวาเลยนะฮะ กลับมาที่ตรงนี้ครับ เราจะได้ว่าทางฝั่งซ้ายมือของสมการเนี่ยครับ เราจะได้เป็น n factorial หารด้วย n ส่วนฝั่งขวามือนะครับ เราจะได้ว่าเป็น n ลบหนึ่งแล้วก็ทั้งหมดใส่ factorial ครับ ทีนี้เราลองมาดูไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราลองแทน n เท่ากับหนึ่งดู มันจะเกิดอะไรขึ้น ฝั่งซ้ายมือเนี่ยเราจะได้ว่าเป็น หนึ่ง factorial หารด้วยหนึ่ง ส่วนฝั่งขวานะครับ เราจะได้ว่าหนึ่งลบหนึ่งในวงเล็บแล้วก็ใส่ factorial นะฮะ ถ้าเกิดเราลองมาคำนวณทั้งหมดเนี้ยแล้วเราจะได้ว่า หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ factorial ครับ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ศูนย์ factorial เนี่ยเท่ากับหนึ่งนะ เออ กลายเป็นว่าจากตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะนิยามตัวของศูนย์ factorial เลยเนอะ เพราะว่า factorial ตอนแรกอ่ะมันรับเฉพาะจำนวนเต็มบวก แต่ไปไปมาๆอ้าวศูนย์ factorial ก็ก็ก็ใส่มาได้นี่นา แล้วมันก็ได้ค่าเป็นหนึ่งเลย ก็มีค่า แล้วก็ไม่ได้มี conflict อะไร เออ งั้นศูนย์ factorial เท่ากับหนึ่งเลยไหมนะครับ มันก็เลยกลายเป็นที่มาว่า โอเค งั้นศูนย์ factorial เนี่ยให้เป็นหนึ่งนะ ครับ มันค่อนข้างจะเป็นนิยามไปแล้วครับว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เรานิยามว่า factorial เนี่ยเป็นยังไง แล้วมันก็เลยได้ตามมาว่า โอเค ถ้างั้นศูนย์ factorial เนี่ยก็เลยต้องเท่ากับหนึ่งนะ ทีนี้มันก็เลยมีคนมาขยายต่อว่า อ๋อ ถ้าเกิดอย่างนั้นแสดงว่าในพวก n factorial เนี่ยมันคือการจัดเรียงสิ่งของ n อย่างเนอะ งั้นแปลว่าศูนย์ factorial เนี่ยมันก็คือการจัดเรียงสิ่งของศูนย์อย่างนั่นเอง ซึ่งมันจะมีความหมายลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นแล้วครับว่าการจัดเรียงสิ่งของศูนย์อย่างมีได้หนึ่งรูปแบบครับ <laughs> ประมาณนี้เลยฮะ ซึ่งผมไม่ค่อยแน่ใจมากนักนะว่าเราสามารถแปลได้อย่างนี้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่ากระบวนการแปลตอนแรกสุดเลยเนี่ย เราแปลมันเพราะว่าเราไปโฟกัสมันให้ n ตอนแรกสุดเนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือมีมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งเป็นต้นไป ไม่ได้รองรับการแปลความหมายที่เท่ากับศูนย์นะ แต่มันก็มีความพยายามที่จะแปลมาเป็นศูนย์นะครับ ประมาณนั้น แต่ก็ก็มาเสนอว่ามันมีอยู่นะครับว่าเป็นประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้ครับศูนย์ factorial เท่ากับหนึ่งครับ สวัสดีครับ